ครับช่วงนี้รายการภูมิพยากรณ์เราก็จะพยากรณ์อาทิตย์หน้า
ค่ะ
นะครับว่าดวงท่านที่เกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์จะมีอะไรบ้างนะที่ท่านจะได้เตรียมตัวหมายถึงว่าถ้าดีก็จะได้เตรียมรับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ดีก็จะได้เตรียมป้องกัน
ค่ะ
เอาวันอาทิตย์ก่อนนะครับ การเงิน
การเงินจะมีรายจ่ายเข้ามาสูงมากๆเลยช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียและเหี่ยใจกันไป
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะมีแต่จ่ายออกไง
เอาก็ก็พยายามติดหนี้ไว้หน่อยพยายามหลบหน้าหน่อยอย่าไปจ่าย
ไม่ใช่ มันมีเหตุต้องจ่ายมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วใช
เลี่ยงไม่ได้เลยเหรอโอ้น่าห่วงความรัก
่ อ่าส่วนในเรื่องของความรักจะมีปัญหากับคนรักในเรื่องของการใช้เงินนี่แหละ
เหรอโอ้ช็วนใช้ไง
ใช่ ก คืออ่ะ คือไม่ได้ตั้งใจจะฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแต่ว่ามันมีเหตุต้องออกไปไง
อ๋อปีใหม่ไปซื้อของขวัญอะไรเงี้ยไหม
เออ เออก็น่าจะมีส่วน
มีส่วนแล้วหนีไม่ออก
ใช่การเดินทางแบบนี้ไง
หนีไม่ออกนะโชคลาภ
เออค่ะ โชคลาภลอย คุณยังไม่มีโชคต้องรอไปก่อนอีกสักพักหนึ่งอะพักใหญ่
เออแล้วถ้าจะเดินทางเนี่ยมันปีปีใหม่เนี่ยนะ
ๆอ่าคนวันอาทิตย์เดินทางก็ระวังในเรื่องของการขลุกขลักอะไม่ไม่ตามไปนัดไม่ไม่ตามนัดหมายอย่าง
ส่งท้ายเนี่ยนะ อ๋อ เอาจะรถติดนะดิคุกครักกันดิมีปัญหาเออไม่มันนัด
เอ อนั่นแหละก็รู้สึกหงุดหงิดกันไป
เอางุนงิดนะ
เออแค่แค่หงุดหงิดก็ทำใจละกัน
เอาก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน
อืม ค่ะ
วันจันทร์เป็นไงการเงิน
วันจันทร์การเงิน ช่วงนี้ก็มีรายจ่ายพอสมควรแต่คุณก็สามารถคุมอยู่ ก็คือเตรียมพร้อมไว้ตั้งหลายเดือนแล้วไง
อ๋อ
เพื่อจะมาใช้เดือนเนี้ย
เอาเก็บไว้เนี่ยนะ
<laughs> ใช่
โอ้โห
เพื่อจะส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวใช่
อย่างนั้นเลยนะ
มีใช้จ่ายอยู่ค่ะ
เอาเอาทีนี้ไปไหนก็ได้นะต่างจังหวัดไปรูดก็ได้ ไม่ไม่ต้องเสียี
ฟร
ฟรีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ใช่ กี่วันนะอาจารย์
ถึงวันที่สี่
อ่าฟรีเลย
ให้รูดให้เต็มที่เลย
ตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่นี้ไปเรื่อย
ตั้งแต่สามเอ็ดหรือวันสามสิบ
ไปวันนี้ไปเลยตั้งนี้ไปเลย
โอ้ หลายวันเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ค่ะ ทำอะไรต่อ
ความรัก
ความรัก อ่า เมื่อกี้การเงินเหรอ
ครับ
การเงินความรัก ความรักช่วงนี้จะเหมือนพ่อแง่แม่งอนไง
เอาทำไมอ่ะ
เออ ก็อาจมีเหตุจะต้องมีปากเสียงกันบ้าง แต่ว่าก็สามารถยังจูนกลับมาเหมือนเดิมได้
เนอะโอ้ยังดีโชคลาภมีไหม
อืม ค่ะ โชคลาภลอย เขาบอกว่าจะได้โชคลาภจากเพื่อนฝูง เจอหน้ากันสังสรรค์กันเนี่ย
อ่า
เขาอาจจะนำโชคมาให้คุณ
อะไร
ใช่
เออดีจังรีบไปสังสรรค์ละ
<laughs> เขาอาจจะใบ้หวยก็ได้ใครจะไปรู้เออ
อะไร อ่าเดินทางเป็นไงอุบัติเหตุ
อ่า การเดินทางเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีแต่ว่าระวังในเรื่องของการที่แบบว่า คนอื่นฝากของฝากอะไรจนเราเบลอลืมแล้วก็โดนตำหนิตีเตียนกันไปอะไรแบบเนี้ยอย่ารับฝากเอออย่ารับฝากใครดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลยอย่ารับสิอย่ารับเอา เอาวันอังคารการเงิน
วันอังคารการเงินการเงินดีมากๆเลยช่วงนี้หยิบจับอะไรคนในครอบครัวก็เอาเงินมาให้ไงโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารนะดี
ดีมากเลย เหรอ
ใช่
เอากลายเป็นว่านั่งรับอย่างเดียวนะโอ้
ยังรับ ยังไม่อะไร
ถ้ามีผู้สูงอายุก็รับจากลูกหลาน
ใช่ใช่ใช่ก็รอรับเงินกัน
ถ้าถ้าถ้าภรรยารับจากสามี
ค่ะ
สามีรับจากภรรยาว่างั้นนะ
ก็ลูกหลานก็เอามาให้ผู้หลักผู้ใหญ
โอ่เคความรัก
ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะคนรักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ของกำนันให้ให้ได้สิ่งดีๆอาจารย์โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สิน
อ๋อเหรอ
อ่ามีให้แน่นอน
แล้วทรัพย์สินมันเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นเงิน
อาจจะซื้อทองให้เออ
อ๋อทองกำลังถูกใช่ไหม
ใช่
ดีเข้าใจเข้าใจโชคลาภ
ค่ะ โชคลาภยังไม่มีค่ะวิ่งหาตาเหลือกก็ยังไม่ได้นะคะ
โอ้โหวิ่งหาตาเหลือกเลย
<laughs> รอไปก่อน
เออ งวดนี้ไม่เอาเลยเหรอ
ยังยัง
เอาเดินทางไปไง
ค่ะ การเดินทางราบรื่นปลอดภัยดีค่ะช่วงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
พุธกลางวันการเงิน
พุธกลางวันการเงินแน่นอนมีเหตุใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพไม่ตัวคุณเองก็คนในบ้านแน่นอนมีเหตุต้องเสียเงินเสียทรัพย์
ทำไมหมายความว่า
ก็ถ้าไม่ตัวคุณเจ็บป่วยถึงเข้าขั้นโรงพยาบาลใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลถ้าคุณไม่เป็นไรก็อาจจะเป็นญาติคุณที่คุณจะต้องเสียเงินให้เขาไง
เออเหรอ
อ่า
อ๋อก็ยังดี
ยังดีอะไร
ยังดีได้จ่ายเงิน <laughs> ความรัก
<laughs> ความรักอยู่ในเกณฑ์สดชื่นแจ่มใสดีค่ะแต่ว่าระวังในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไร
มามีคำพูดที่ขัดขัดแย้งกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เอออีกคนนึงใช้อารมณ์อีกคนนึงใช้เหตุผลมันก็เลยเข้ากันไม่ค่อยได้
อ๋อหมายถึงว่าคือพูดแล้วไม่เข้าหูงั้นเถอะ
อ่าระวังนิดนึง
ขัดขัดหูก็เลยเถียงกันขัดแย้งกันอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ยังรักกันอยู่
ก็เหมือนไร้สาระอย่างนั้น เออโชคลาภ
<laughs> โชคลาภยังไม่มีค่ะเอาข้าวเหนียวไปก่อนไหม
แมวอ่ะ เอาเดินทางไปไง
<laughs> การเดินทางแน่นอนจะหมดไปกันในเรื่องของการใช้เงินนี่แหละอื
อ้าว
มแต่ว่าเดินทางปลอดภัยค่ะแต่ว่าระวังในเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินคือไปจอดรถตรงไหนก็ระวังของหายไงเออนั่นแหละ
นะ เอออย่างนั้นต้องระวังเดี๋ยวเอาของไว้ในรถนะ
ค่ะ
ไปเจอถ้าลุงพักผ่อนอะไรเงี้ยนะบางทีมันทุบเลยนะกระจกอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ก็นอนอยู่ในนั้นเลยสิ
นอนรถอ่ะ เดี๋ยวไม่มีอากาศ
<laughs> รูกระจกนิดนึง
ไม่ได้นะคุณไม่ไม่ไม่ได้ยื่นกระจกไม่ได้ถ้าเปิดแอร์น้อยรถนะ
ทำไม
ไอ้คาร์บอนมันจากไอ้ท่อไอเสียมันร้อนกลับมาตายมาเยอะแล้วในรถอ่ะห้าม
อ๋อ แล้วทำไง
อะ ปิดปิดเครื่องเปิดกระจกนอน
จอด <laughs> จอดที่จุดเขาให้พักบริการประชาชนเออ
เออได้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 ก็นอนที่บ้านทำไมต้องไปไปนอนในรถไม่เข้าใจ
เขาอาจจะต้องเดินทางไงเออ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ช่วงนี้คนเดินทางเยอะ
เอาพุธกลางคืน
ค่ะ
การเงินไป
พูดกันคืนการเงินนะคะช่วงนี้เป็นคนที่หาเงินคล่องตัว
ก็ดี
มีเก็บมีใช้จ่ายสบายมือ
ก็ดี
ช่วงนี้การเงินดีค่ะขาขึ้นขาขึ้น
ดีนะ ความรัก
ส่วนในเรื่องของความรักตอนนี้คนโสดเล็งใครไว้รับรองได้ผล
เล็งไว้เหรอ
เล็งไว้ได้เลยแค่กล้าเอ่ยปากเปิดปากแค่นั้นเองคนมีคู่แล้วความรักก็สดชื่นดีค่ะ
เหรอ เอา โชคลาภ
โชคลาภเกือบมีแล้วอาจารย์
เกือบมี
<laughs> เกือบมีเหมือนบุญมีแต่กำบังยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห ทำบุญเยอะๆหน่อยทำบุญเยอะๆหน่อย
อ่าก็รอไปก่อนอีกสักพักหนึ่ง
เดินทางไปไง
การเดินทางอยากจะบอกว่าระวังในเรื่องของเลือดตกยางออก
อ้าว
ก็มีเหตุแต่ประสบอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
ก็อย่าไปดีกว่ามั้งอยู่บ้านอยู่บ้านประหยัดกว่าเออ
อืม ก็เลี่ยงในการเดินทางยามวิกาลสิ
ไม่เอาไม่ไปอยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยกว่า
<laughs> มีเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันไปก็ระวังไว้ด้วย
เอาพฤหัสการเงิน
พฤหัสการเงินนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเงินมันต้องวิ่งออกจากกระเป๋าอะนะอาจารย์มันเตะตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันก็ต้องไป
เอา มัดไว้มัดไว้
<laughs> มันไม่อยู่ค่ะมีเหตุเสียเงินแน่นอน
ไม่อยู่เลย เอา
ค่ะ
ความรัก
ความรักยังเรื่อยๆนะคะ ยังหาแก่นสารอะไรไม่เจอเลยคือ
โอ้โห
เหมือนแบบ ไม่มีแก่นสารอาจารย์
ทำไมไม่มีแก่นสาร
ไม่ไม่มีจุดยืนเรื่อยๆเฉยๆมีปัญหาก็เลิกทะเลาะกันเลิกเลิกกันไปอย่างนี้เลย
โอ้แสดงว่าชีวิตนี่ ไม่ไหวมั้ง
ไม่มีความมั่นคงอยู่ในเรื่องของความรัก
แสดงว่ารักรักปลอมๆเหมือนกันนะโชคลาภ
อืม โชคลาภโหงดไปเลยนะคะ มีเหตุเสียทรัพย์มากกว่าที่จะได้อีก
เอาเดินทางไปไง
เดินทางก็ช่วงนี้เขาบอกให้เดินทางให้ระวังในเรื่องของคนสูงวัย
ทำไม
มีเหตุทำให้คุณอาจจะต้องหงุดหงิด อาจจะต้องไป
ขี้บ่นเลยเหรอเอาคนแก่ไปด้วยบ่นใช่ไหม
<laughs> อาจจะทำให้ประสาทเสียขับรถไม่ดีก็ได้นะ
เออก็อย่าเอาไปที่ทิ้งไว้ที่บ้านในเฝ้าบ้านดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่ก็อาจจะให้ลูกหลานไปหลายๆคนไงก็อย่าเยอะ
เออจะพาจะพาไปกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมอะไรเงี้ยไหมนะ
ค่ะ
โอ้ก็ลองเอาเอาเอา
ก็มีเหตุนี่แหละหงุดหงิดใจไปขับรถอะ
เอาวันศุกร์การเงินไปเลย
วันศุกร์การเงิน ช่วงนี้การงานมันซบเซาเนาะอาจารย์การเงินมันก็แย่ไง
โอ้โหมันไม่ไหวเลยนะ
อืมการเงินไม่ค่อยดีค่ะเหมือน
มันไม่คล่องไอ้หยิบซ้ายไม่ไม่
ใช่ มันหมุนไม่ทันเอาง่ายๆ
เออ
คือแย่
ใจ มีห้าสิบใจร้อย
<laughs> วันไหนวันศุกร์เหรอ
วันศุกร์การเงิน
เอาวันศุกร์เงินที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครยักยอกแต่ว่าเหมือนแบบโดนรังแกกลั่นแกล้งอย่างนี้ไง
ไม่ได้ยักยอกก็เปล่า เหรอ
เคยได้แบบเยอะๆ แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้น้อยลงอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ โอ้แล้วทำไงอ่ะ
เอาไง
มีทางแก้ไหม
หางานใหม่สิ
โอ้อย่างนั้นเลยนะเอาความรัก
ความรักเอาเป็นรักต่างวัยรักสดชื่นแจ่มใสดีค่ะ ช่วงนี้ตามใจคนรักเป็นพิเศษ
โอ้โหโชคลาภ
อ่า โชคลาภคุณคนวันศุกร์นี้จะมีโชคนั้นเรื่องของการงานเข้ามานะจ๊ะ
เริ่มมีงานใหม่ๆ
งานจะล้นมือเลยงานที่แบบใช่
จะเหรอโอ้โหเอาเอาเอา
หยิบจับอะไรนี่แบบสำเร็จนะเรื่องงาน
เอาเอาถือว่าดีละ
อ่า
เดินทาง
การเดินทางรอดปลอดภัยสบายหายห่วงค่ะ ไม่มีปัญหา
วันเสาร์วันเสาร์การเงิน
วันเสาร์การเงินช่วงนี้ยิ้มไม่เต็มปากนะอาจารย์
ไปไงไปไง
ได้น้อยนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์
ใช้เยอะเปล่าใกล้ปีใหม่โอ้โห
<laughs> เขามีเหตุที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอ่ะคนเนี้ยคนเกิดวันเสาร์อ่ะ
เออใช้ฟุ่มเฟือยนะ วันเสาร์นะความรัก
ค่ะ ความรักจะมีเหตุละหองละแหงใจกับคนรักพอพูดไม่เป็นคำพูดไงเอออาจจะ
อ๋อมีปากมีเสียงขัดแย้งเรื่องเงิน
<laughs> ใช่ขัดแย้งกัน อาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน อาจจะพูดไม่เป็นคำพูดไงต่อรองอะไรไว้แล้วไม่ได้อย่างที่เออใช่อาจจะขัดแย้งกัน
อ๋ออย่างนั้นเลย อ๋อโชคลาภ
โชคลาภเอ่อได้ไพ่เดอะฟูลเขาบอกว่าอย่าไปเสี่ยงเลยโชคอ่ะ
ทำไม
หมดตัวแน่นอน
เออ
เหลือศูนย์แน่นอนเลยเออ
ดี แน่นอนเลยนะ เดินทาง
เดินทางก็ ก็มีเหตุหงุดหงิดใจเหมือนกัน
ทำไม
อาจจะแบบ โอ้ย เข้าปั๊มแวะเข้าปั๊มใช่ไหม
เออ
คนก็เยอะ คือทุกทุกวันนี้นะคะ
เออการเดินทาง
ไม่ไม่ใช่เฉพาะของคนวันเสาร์นะ
เออ
ทุกวันนี้ต้องรอทุกอย่างนะอาจารย์ เวลาจะขับรถไปไหนก็ต้องรอรถติดมาก เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องต่อคิว เวลาจะทานข้าวก็ต้องต่อคิว
ผมไม่เข้าใจนะทำไมจะแห่กันไปแย่งกันกินแย่งกันนอนแย่งกันฉี่อ่ะเออ
ทำไม
ก็เนี่ยพวกจริงๆนะอยาก
ก็เขาหยุดช่วงนี
ไม่อยากจะหยุดก็มาเที่ยวตอนที่บอกว่าผมทำงานแล้วกันบอกใครทำงานบริษัทนะบอกผมทำงานต่อแล้วกันเดี๋ยวพอคนอื่นเขาเขามาทำงานแล้วผมจะหยุดไป
้ ไม่แน่ก็บริษัทอื่นเขาหยุดกันนะ
เหรอ
ใช่
มันมันอยู่บ้านดีกว่าไหมผมว่านะมันจะปลอดภัยสบายกว่าประหยัดเงินด้วย
<laughs> อยู่บ้านระวังนะ เขายิงฉลองเทศกาลกันยิงปืนขึ้นฟ้า
อะไร ไม่เกี่ยวอ่ะมันมัน
หล่นลงมานะปีที่แล้วบ้านพรโดนลูกปืนน่ะ
เออดวงดวงไม่ดีขนาดนั้นนะใช่ไหม
<laughs> ใช่ดีนะไม่มีคนอยู่บ้าน
เออเออเออเอามาดู เอส เอ็ม เอส กันดีกว่า เอส เอ็ม เอส นี่เขาเขาเขาว่าเอาดูหน่อยดูหน่อย
อ่าดูว่าเขาว่า
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะ
ต่อเนื่อง
อันนี้ก็บอกว่าคุณวิโรจน์
ค่ะ
มีทรัพย์ เกิดวันที่สอง มิถุนายนสองห้าหนึ่งหก
ค่ะ
หน้าที่การงานจะดีไหม
หน้าที่การงานเหรออาจารย์หน้าที่การงานเขาบอกว่าถ้าไม่มีเพศหญิงเข้ามาวุ่นวายงานคุณจะรุ่งเรืองราบรื่นดีค่ะ
เออเออ
แต่เมื่อไรที่มีผู้หญิงเข้าไปยุ่งเกี่ยวงานจะมีปัญหาทันที
อันเหรอ
อืมใช่
แล้วการเงินน่ะ
ส่วนในเรื่องการเงินโอ้ช่วงนี้มันหมุนซ้ายจ่ายขวาไม่ทันเลยนะ ดึงไม่รู้จะดึงทางไหนมาแล้วอ่ะมันเต็มพิกัดไปหมดเลยอ่ะเต็มทะลุพิกัด
แล้วเรื่องเพศตรงข้ามดีไหม
กับเพศตรงข้ามมันไม่ดีไง ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องงานไง
ฮะ
เพศตรงข้ามอ่ะ
ไม่ดีไหมเอาไม่เอาเลยนะ
ใช่
แล้วจะมีโอกาสมีโชคก้อนใหญ่ๆไหม
ยังไม่มี
เหตุผล
ก็ยังไม่มีไง
<laughs> หรือว่าจะมีเปิดทางให้มันมีหน่อยไม่ได้ไง
<laughs> ยังยังยัง
เออนี่ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานของอาจารย์ทุกท่านและอาจารย์ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขและประสบความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป จากหลานย่าโมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ มานิดนะเมรุตนะครับอ้าวขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
คุณว่าก็ให้พยากรณ์เขาหน่อย
ค่ะ
เขาบอกว่าโชคลาภเขาอะไม่เคยมีเลยนะ
ค่ะ
มันติดขัดอะไรเหรอ
โอ้มันมันเหมือนจะได้แต่มันก็ไม่ได้นะอาจารย์
เออเพราะอะไรเพราะอะไรดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยที่เขาบอกนี่มันจะไม่มามาแล้วมันหลุดอยู่เรื่อยเลย
<laughs> เขาบอกให้ทำบุญเยอะๆ
เออเออ
เออแล้วก็อธิษฐานเอาบุญเก่ากลับมาใช้ก่อน
เออ ไปทางทิศไหนที่ได้ลาภมั่ง
ไม่มีทิศไหนอยู่บ้านเฉยๆทำบุญทำทานนี่แหละอาจารย์หมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมดบ้าง
หมดแล้วก็หมุนวิววิวแล้ว
หมดแล้วเหรอ เอาหมดก็ไปสิแหมรอตั้งนานแล้วอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เอาละครับขอได้รับความขอบคุณจากผมเก่งกาจจงใจพระ
พร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ